แน่นอนนะคะคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เตรียมเข้ามาบริหารประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะตามรถแมพของทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ที่วางเอาไว้ค่ะหลายหน่วยงานภาคราชการตอนนี้นะคะก็เตรียมเสนอเรื่องเร่งด่วนเรื่องจำเป็นเสนอต่อทางครม.ให้มีการรับทราบและก็เร่งดำเนินการนะคะโดยเฉพาะเจ้ากระทรวงที่จะมานั่งหน้าที่ในการบริหารค่ะไปดูการลงทุนของแต่ละกระทรวงนะคะจะไปเริ่มต้นที่โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของกระทรวงคมนาคมกันก่อนค่ะเรื่องนี้นะคะปลัดกระทรวงคมนาคมคุณสร้อยทิพย์ไตรสุดบอกนะคะว่าทางกระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างเตรียมข้อมูลโครงการต่างๆให้กับทางพลอากาศเอกประจินจันตองรองหัวหน้าคสช.และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่พิจารณาค่ะซึ่งโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระยะเร่งด่วนนะคะเตรียมที่จะเสนอให้มีการพิจารณาโครงการแรกคือการปรับแบบสถานีกลางบางซื่อของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตนะคะเพราะว่าโครงการนี้ถ้าไปดูเรื่องของงบลงทุนค่ะต้องมีการเรื่องเพิ่มงบลงทุนไปอีกนะคะบางซื่อรังสิตนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มงบลงทุนไปอีกประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะเหตุผลที่มีการเพิ่มงบลงทุนสำหรับโครงการนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าต้องมีการเพิ่มในส่วนของชานวิ่งนะคะจากสามเป็นสี่ชานวิ่งค่ะคือจะขยายให้มีสัดส่วนที่มีการเพิ่มขึ้นนะคะขณะเดียวกันก็จะเป็นการรองรับรถไฟชานเมืองรวมไปถึงทางไกลและก็เพิ่มความยาวของชานชาลาจากสองร้อยเมตรในเส้นทางนี้นะคะก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นหกร้อยเมตรค่ะ ส่วนนอกจากในส่วนของอาสายสีแดงแล้วนะคะถ้าไปดูอีกหนึ่งสายก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะเป็นช่วงเส้นทางการวิ่งในส่วนของแครายปักเกร็ดมินบุรีนะคะระยะทางของสายสีชมพูค่ะก็จะมีระยะทางรวมกันประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะวงเงินลงทุนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสาม ล้านบาทค่ะขณะนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งตรงมาที่กระทรวงคมนาคมให้พิจารณาแล้วนะคะขณะที่ถ้าไปดูอีกหนึ่งสายคุณผู้ชมคะไปดูในสายสีส้มตะวันออกกันบ้างค่ะ โครงการเร่งด่วนอีกหนึ่งเรื่องของคมนาคมนะคะคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกเป็นเส้นทางการวิ่งนะคะช่วงศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีระยะทางการวิ่งทั้งหมดของสายสีนี้ก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะวงเงินลงทุนสำหรับสายสีนี้ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะไปดูอีกหนึ่งสายนะคะสายที่สี่ที่เป็นโครงการเร่งด่วนที่คมนาคมเตรียมเสนอนะคะสายที่สี่เป็นสายสีเหลืองค่ะเส้นทางการวิ่งก็คือช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะระยะทางของสายสีนี้ สามสิบ กิโลเมตรด้วยกันวงเงินลงทุนอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ที่ทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.พิจารณาแล้วนะคะส่วนโครงการในเรื่องของการขยายรถไฟฟ้า Airport Link ช่วงพญาไทดอนเมืองนะคะระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรวงเงินลงทุน สองหมื่น แปดพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท รวมไปถึงโครงการรถไฟรางคู่ ขณะนี้เรื่องอยู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำเรื่องมาเสนอกับทางคมนาคมนะคะ นี่เป็นสี่เส้นทางรถไฟฟ้าหลักๆ ที่ทางคมนาคมเตรียมเสนอให้กับทางผู้นำกระทรวงคนใหม่นะคะ เข้ามาบริหารเป็นเร่งวาระเร่งด่วนค่ะ ส่วนถ้าไปดูอีกที่หนึ่งกระทรวงนะคะ คือกระทรวงศึกษาธิการที่ประชุมของผู้บริหารองค์กรหลักการของศึกษาธิการนะคะ มีการรวบรวมประเด็น เก้า ประเด็นด้วยกันที่จะมาเสนอให้กับรัฐมนตรีศึกษาธิการ ที่จะมารับตำแหน่งใหม่ทั้ง สาม คนพิจารณานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาอัปเดตกันหลังเคารพธงชาติค่ะ